อ่ะเริ่มเดือนใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับ ดูรถในเต็นท์ของเรานะครับ ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ วันนี้ก็มีหลายรุ่นเลยนะ ตั้งแต่รถปีใหม่ๆนะครับ ยันรถซิ่ง 90 นะครับ ระดับตำนาน
หลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน
อ่ะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีหมดนะ ก็มีตั้งแต่อะไรอ่ะ EG นะ3ประตู EK ES แล้วก็มีแจ๊สนะครับ GD ยาริสก็มีนะครับ มีครบหมด DC2 มี2คันตอนนี้
พาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
เดี๋ยวพาดูเลยว่ามีคันไหนบ้างนะอ่ะเริ่มจากคันแรกเลยเนี่ยคันนี้ก็มีเป็น ยาริสปี 13 นะ คันนี้เป็นตัว E นะครับเกียร์ออโต้ ขายอยู่ 185,000 นะครับเครดิตดีออกรถ0 บาทเลยไมล์110,000เองนะสภาพดีมากไม่เคยติดแก๊สนะครับ
ใหม่
เผื่อใครหาอยู่ก็มาดูได้นะ อ่ะคันนี้ก็เป็นแจ๊ส GD ปี 2004 นะครับคันนี้ตั้งอยู่ 125 นะ 125,000 เป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จัดทรงอะไรให้ครบหมดนะคันนี้ตัวพิเศษ เป็นแจ๊ส GD นะปี 2006 นะครับตัวคูสีเหลืองโรงงานนะเป็น minor change นะภายในดำห้องเครื่อง หลุมยางอะไหล่ซอกประตูสีเดิมหมดนะหายากนะครับตัวคูนี่หายากนะ นิสสันมาร์ชอันนี้ปี 11 อันนี้ติดจองอยู่นะครับ Dimension เราก็มีเนี่ย3คันนะครับคันนี้ปี 2005 สีฟ้า 2005 นะอันนี้เป็นสีบอลเงินโรงงานอันนี้สีฟ้าโรงงานสีนี้หายากสีฟ้าคันละ 115,000 นะแต่ส่วนคันนั้นปี 03 นะ คันนี้ 99,000 บาท เดี๋ยวเราไปดู รถซิ่งหน่อย Evo ก็มีนะครับมีใครหาไหม Evo ไหนยังมีแปลกๆนะมีเซียสโคโดบ้านะคันนี้ตั้งอยู่ 85,000 บาทเป็นสีขาวเดิมเลย สีขาวเดิมเลยคันนี้ B18 CR Spoon นะฝา Spoon แท้กระจกข้าง Spoon แท้แก๊ปหลัง Spoon แท้มีลายเซ็นนะพวงมาลัยก็มีลายเซ็นนะครับของท่วมเลย ไฟหน้าเดนจินะคันนี้ตั้งไว้ 400,000 กว่าEvo 3 เฉินหลง restore ครบเต็มระบบนะครับ 700,000 กว่าบาท ก็มาดูได้นะที่เลสคานะ อ่ะมาข้างหน้าหน่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยเดินไปตรงนู้น EG รถซิ่งแห่งชาตินะครับ รุ่นยอดนิยมเลยนะ ไปไหนก็เจอนะตามงานรถไม่มีงานไหน <laughs> ไปที่ไปแล้วไม่มี Honda 3 ประตูเนี่ย
รุ่นนี้คือรุ่นยอดนิยมจริงๆ
โอ้โหขับหมดนะแล้วช่วงนี้นะพวกตะกล้องนะ PSM Reface Street Metal นะมาทำกันหมดเลย
มีติดบ้าน มีติดบ้าน
อ่ะอย่างคันนี้ก็เป็นเครื่อง B20 นะเป็นสีขาว Type R ล้อ S1 อะไรเงี้ยก็อยู่แสนกว่าบาทนะอย่างเงี้ยแสนกว่าบาท เป็นเครื่อง D15B พอเป็น B เป็น B16 เนี้ยก็เริ่มแสนปลาย อย่างคันนี้185,000เป็น B16 นะ เกียร์ธรรมดาก็แต่ง Spoon นะ ครบๆเลย มันมีหลาย step ครับ เริ่มต้นก็ แสนต้นๆ cam เดี่ยว B20 step กลางๆก็ จะเป็นเครื่อง B
B เริ่มต้น B16 เกียร์ธรรมดา
แล้วก็ของแต่งทั่วไปนะก็ประมาณแสนปลาย200,000กว่า แล้วถ้าแบบ step นั้นนะเป็นของแท้ทั้งคันเป็น Spoon เนี่ย
เกียร์สี่กว่า
ของ Spoon มันแพงก็เป็น300,000 400,000เลย อย่างนี้ก็เป็น cam เดี่ยวแล้วก็แสนกว่าบาทนะครับ EK ก็มีอันนี้สลูปขายอยู่99,000ถูกมากนะภายในตัวนอกนะครับอย่างคันนี้ B20 เป็นเกียร์ออโต้90,000กว่าบาทอย่างเงี้ย Prelude รถโปรเจกต์เราให้ดูหน่อย กำลังปั้นอยู่ Prelude เดิม original เป็นสี silver โรงงานเลย แล้วเดิมหมดทุกอย่างล้อเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะเนียนๆเลยเรากำลังปั้นนะกำลังไล่เบิกอะไรอยู่ดิ ก็เก็บมา step นึงแล้วนะ
ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้ว
เก็บมาเยอะแล้วนะก็เหลือแต่ว่ามันยังเหลือบางอย่างเนี้ยเป็นแต่เหลือมือเปิดนิดๆหน่อยๆนะ
เล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวเราเอาให้กิฟเลย คันนี้ก็ขายอยู่280,000 285,000อย่างยุโรปแล้วก็มี BM คันนี้เป็นซีรีส์7ปี 2006จด2008นะครับเป็น E66 นะ730 Li นะครับเป็น ตัวท็อปเลยเป็นตัวใหญ่นะ
ใหญ่สุดในรุ่น
เป็นตัวใหญ่สุด
ใหญ่สุดใน BM
ไม่แต่ยังไม่ท็อปถ้าท็อปต้องเป็นสลูป
สรุปด้วย
แต่คันนี้ออกศูนย์ต้องมี 6-7 ล้านนะแล้วของแต่งของมันเนี่ยดูดิ ล้อขอบ20นะครับ W Work แท้เบรก Brembo หน้าหลังแล้วตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะแต่ว่า wrap สีดำอันนี้ wrap นะเป็นกันสะเก็ดหินกันอะไรเงี้ยกันรอย ภายในก็ออปชั่นเต็มคันนี้ขายอยู่ 300,000 กว่าบาท 325,000 เครดิตดีคันนี้จัดได้เต็มนะออกรถ0
ถูก
บาทเลย อ่ะมาตรงนี้มั่ง อย่างถ้าเป็น Honda เนี่ยเวทใหญ่ๆหน่อยเราก็จะมีเป็นตอนนี้เราจะมี Integra นะเป็น DC2 นะครับ DC5 ก็มีนะแต่ขายไปแล้วนะเพิ่งปิดการขายไปแต่ว่าอันนี้เรามี DC2 อยู่2คันคันนู้นน่ะจะเป็น Mugen เป็น part Mugen แท้เครื่องเป็น B18 C โรงงานนะทั้งคู่นะครับเป็นสีดำโรงงานแต่คันนี้ผมว่าจะทำเป็นสีขาว Type R แต่เพจเป็นสีดำนะแต่ผมไม่สนใจละ
มีโปรเจกต์นะ
ทำสีขาวด้วยเพราะว่าชอบสีขาวแต่คันนี้ก็เป็นสีดำโรงงานเหมือนกันเดิมๆเลยคันนี้ขายอยู่700,000 กว่าคันนั้น900,000 กว่าคันนั้นที่แพงกว่าเพราะว่ามี part Mugen แท้ มีใครหาไหม DC2 ถ้าหาก็เข้ามาที่เต็นท์ได้นะ อย่างนี้ E92 2 ประตูนะครับเป็นBM 2 ประตูคูเป้ ภายในแดงมีล้อ BBS ชุดแต่งก็เป็น M สลูปโรงงานนะคันนี้ขายอยู่800,000 กว่า EK ฝั่งนี้ก็มี อันนี้ก็ 90,000 กว่านะมาแต่งขายแล้ว เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งนู้นบ้าง ก็จะมี เป็นซินเวีย350นะอิมแมลก็มี ตากล้องเดินไวหน่อยปะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวป่ะ
เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะมาลง YouTube บ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพา ไอ้พวก รายการพาไปแซดพาไปซื้อ เดี๋ยวจะกลับมาทำแล้ว ช่วงนี้ว่างแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำให้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยพวกเนี้ยเดี๋ยวพาไปแซดให้หมดเลย อย่างเงี้ยซินเวียเพิ่งเข้ามากำลังเก็บงานอยู่นะ ก็เป็นเครื่อง SR 20นะครับอย่างเงี้ย350Z ขายอยู่800,000กว่า อิมแมว500,000กว่านะครับ แล้วก็จะมีพวก EGEK Vios อะไรก็มีนะอย่างเงี้ย แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube นะ Race Car Auto Shop นะครับ แล้วเราก็จะมีเพจ Facebook นะครับ Race Car Auto Shop แล้วก็มีช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นคลิปรีวิวทุกคันนะ ในเต็นท์นะครับ TikTok นะครับ เขียนว่า Race Car Auto Shop เลยนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็ YouTube นะครับ เดี๋ยวจะมีพาไปแซดพาไปซื้อนะครับ แล้วก็มี Race Car พาทัวร์ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ก็พาอัปเดตนะครับรถต้นเดือนของเราว่ามีคันไหนบ้างนะ ใครหารุ่นไหนหรือใครอยากจะขายรถซิ่งนะครับ ก็มาหาเราได้นะ